สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับศุภกิจแทรกเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมารีวิวนะครับ 6640 นะครับเป็นคันหน้านิวฮอลแลนด์ครับเกียร์กลาง รถปี 96 นะครับคันนี้เป็นรถเช็คใหม่ทั้งคันนะครับ ก็บิวให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนยางสี่เส้นเช็คระบบไฟใหม่หลังคาใหม่นะครับ เช็คตั้งแต่หัวยันท้ายนะครับ ก็ใบมีด หน้าก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ชุดใบด้านหน้านะครับ ไม่ใช่เฉพาะปาก นะครับ ก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ทำสี นะครับเก็บให้อย่างดี นะครับ ไฟทุกอย่างติดหมดนะครับหน้ากากมีให้พร้อม นะครับ เป็นหน้ากากแบบคลาสสิกนะครับ ไม่ใช่ลายหุ่นยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นลายแบบ ดั้งเดิมนะครับ ไฟหน้าก็ใหม่ทั้งชุดนะครับ ชุดไฟหน้า เบ้าไฟทั้งชุดเลยครับ ทั้งกรอบไฟหมดเลย นะครับ คานหน้าก็เช็คใหม่นะครับ ไม่หลวมนะครับ ก็ ครับไล่ตามหัวอัดต่างๆ ให้ใหม่หมดนะครับ อันนี้เป็น รถค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวยครับคันนี้แป๊บก็ต่างๆ ก็ดัดให้ใหม่ นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ ครับ พวกน็อต ที่นิดหน่อยๆเราก็เปลี่ยนให้หมดนะครับ ไม่ใช่ของเดิมแล้วพ่นทับ เพราะเราถอดออกหมดแล้วก็ต้องไปใส่ของใหม่นะครับ คันนี้ลูกค้าไม่เอาหางนะครับ ลูกค้าไม่เอาหาง ครับ มีบันไดให้ครับบันไดเดิมๆครับ ก็แต่งหัวเกียร์ให้ครับ ชุดนี้จะเป็นชุดโยกเพลาหน้านะครับ โยกขึ้นโยกลงนะครับ ปลดเพลาหน้านะครับ หัวเกียร์มีให้ครับ ไฟทุกอย่างมีให้ครับ อันนี้คืออุณหภูมิปกตินะครับ สตาร์ทขับมาเมื่อกี้ก็ประมาณ 39 ก็ถือว่าเย็นครับ ไม่ได้ มีปัญหาอะไรนะครับ เพิ่งล้างมาเมื่อกี้ ชุดปลดเพลาหน้าก็ประมาณนี้ครับ แห้งนะครับ เรียบร้อยไม่มีปัญหาแล้วครับ เรา test ระบบเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ ก็ให้ดูนะครับ ยางใหม่นะครับสี่เส้นหลังคาใหม่ ครับ แขนลากใหม่นะครับ แขนลากใหม่โซ่ข้างใหม่ นะครับ แขนลากใหม่โซ่ข้างใหม่ นะครับ แขนกลางใหม่สลักใหม่นะครับ ต่างๆใหม่หมด นะครับไล่เช็คให้ใหม่นะครับ ไฟส่องสว่างข้างหลังมีให้นะครับ ก็ น็อตเสลกเหมือนเดิมครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับพวกน็อตบังโคลนน็อตยึดคันและมีดนะครับ โซ่ตัวยูสลักสะโพกครับ สลักเสื้อเพลานะครับ ใหม่หมดนะครับ ครับประมาณนี้ ให้ดูนะครับโดยรวม แสงไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ครับพอดีฝนจะตกมัน ฟ้ามืดๆครับตกทุกวันครับช่วงนี้ ก็ให้ดูนะครับ แป๊บใบมีดใหม่นะครับจัดทรงให้ใหม่ ครับเครื่องยนต์ฟิตใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ให้ดูนะครับฝั่งนี้ เป็นปี 96 นะครับคันนี้ ปั๊มขาวใหม่นะครับคันนี้ปั๊มขาวใหม่ ก็ส่วนมากจะใหม่แทบทุกคันนะครับปั๊มขาวเพราะมัน เปลี่ยนมันก็จะจบครับไม่จุกจิกเวลาลูกค้าไปใช้งาน ครับให้ดูข้างใน ครับข้างในก็ประมาณนี้ครับ ไดสตาร์ทไดชาร์จใหม่นะครับ เก็บรายละเอียดให้ใหม่หมดนะครับพวกเข็มขัดท่อยางต่างๆสายไฟเดินให้เรียบร้อย นะครับ หม้อน้ำนะครับเปลี่ยนใหม่ ครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับให้ดู รายละเอียดที่เรา ครับเก็บงานมา ประมาณไหน ล็อกเรียบร้อยครับ คันนี้ก็ ไม่เอาหางก็ตกประมาณเบ็ดเสร็จก็800,000ต้นๆนะครับประมาณ800,000ต้นๆหักลบหางไป ครับก็ลูกค้ามีหางอยู่แล้วครับก็เลยไม่เอาก็ลบส่วนต่างไป ก็ แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับจะเอาหางแบบไหนก็ได้หรือไม่เอาก็ได้ครับหักลบกันไป ครับ เพิ่มลดส่วนต่างก็ว่าไปครับเราก็ลดให้ ครับประมาณนี้ท่อเสียงเดิมๆครับลูกค้าไม่ชอบเสียงดัง ก็เน้นเดิมๆนะครับถ้าจะเอาแบบท่อเลสไทเทก็ ได้หมดนะครับลูกค้า แล้วแต่เขาจะสั่งนะครับว่าเราทำให้ได้หมดครับ ติดโบไม่โบก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ถ้าเดิมๆแล้วก็ประมาณนี้ครับ ให้ดู ตอนนี้ก็ไม่ได้ทดสอบอะไรมากมายครับเพราะว่า ทำงานทดสอบจริงๆไถนา ก่อน หน้านี้นะครับที่ว่าหว่านข้าวไปก็ ทุกอย่างโอเคสมบูรณ์แบบหมดแล้วครับ ก็จะไม่จำเป็นต้องไปเทสระบบอะไรให้ดูครับ โอเคแล้วครับคันนี้เอาไปลุยได้เลย เพราะว่าทางร้านเรา ลงงานจริงๆทดสอบจริงๆแล้วครับผ่านแล้วครับ อัดได้เต็มที่ครับ ประมาณนี้ ครับ ให้ดูนะครับรอบคัน ครับเดี๋ยวให้ดูรอบคันอีกรอบหนึ่ง ครับ สำหรับ 6640 เรามี ว่างอีก 2 คันนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งจองล่วงหน้าได้ครับเพราะว่าเราต้องใช้เวลาประกอบ นะครับ ใช้เวลาประกอบเช็คระบบบิวใหม่ประกอบใหม่ ไม่ใช่ว่าทำแป๊บๆจะเสร็จนะครับต้องใช้เวลา ครับ ให้ดูรอบคัน นี่เพิ่งล้างมานะครับเมื่อกี้ เรามีของลูกค้า ที่สั่งไว้ก็มีครับของ ลูกค้า จะเป็นรุ่น TS นะครับ TS 90 ก็ 640 ก็มีอยู่ครับที่สั่งไว้แล้วก็ รุ่นอื่นๆก็มี TS 110 ที่บ้านนะครับ แต่ก็มีเข้าใหม่มาหลายๆคันอยู่ครับเรื่อยๆช่วงนี้ ให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับรายละเอียดที่เราเก็บงานมา ทุกคันก็ประมาณนี้ครับที่เห็นรีวิวไปก่อนหน้า ก็ standard เหมือนกันครับ โอเค ถ้าลูกค้าชอบก็ฝากติดตามกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ